สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของน้องแกง เปิดโตใหม่ครับ FC ครับผม ฝันได้แดงจึ่งครึ่งว่าสั่นเห็นเหล็กแดงจึ่งครึ่งว่าสั่นครับ FC ครับผมในความฝันเปิดนะครับเนาะก่อนที่เข้าไปชมคลิปของน้องแกง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในฝันขั้นผู้นี้ได้ฝันตรงๆเลยครับ FC เขาตรงๆเลย แต่งวดบ่โดนหลุดฝันที่หนึ่งบางที่งวดหนึ่งสองงวดนะครับเนาะฝันเข้ารถเลขของเพิ่นนี่ครับ FC ครับผมได้รถนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันได้ตัวเดียวก็ได้ฝันหลายครับพี่ผมแต่แห่งบ่ฝันพร่ำเพรื่อ บางทีงวดหนึ่งบ่ฝันก็มีสองงวดบ่ฝันก็มีไปฝันงวดที่สามทีนะครับพี่ผมคันได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นฝันปุ๊บเห็นตัวแดงๆฟ้าวไปหาซื้อเลยครับเด้อ FC ผมสิบ่ทันเด้ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของน้องแกง FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC กับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยนะครับเด้อน้องแกงฝันแม่นถ้าฟังเสียงบอกของเพิ่นครับ FC ผมว่าเพิ่นสิเว้าฝันว่าอหย่างเนาะครับเนาะ FC ครับ
ลงนอนยามมื้อเว้นนอนยามมื้อเว้นอยู่นี่ล่ะ
อ่ะโออีลาแกงบ่ลูกเนี่ย
แข็งเว้ายังวะ
โอ้อันอีลาอันว่าจังไหนก็คือว่าฝันเห็นเลขแดงจริงครึ่งฝันยังเว้นบ่ลูก
โอ้นอนยามมื้อเว้นยังวะ
เออ
นอนยามมื้อเว้นก็เลยฝันว่าเขาเขียนเลขใส่หม้องแขนหม้องมือเฮากับหม้องซึ่งถึงมือน้อยหนึ่งนะ
อืม เออ
ตัวเดียวแดงจึงคือ
มันขึ้นอยู่มือบ่ลูก
อยู่หม้องซึ่งมือตัวหม้องแขนหม้องเขาเพิ่นผูกแขนนี่นะ
โอ้หมองคอแขนน่ะนะ
หม้องผูกแขนนี่นะ
เออเอออืม
ตัวเดียวว่ามึงอยากได้งวดก่อนจะจังซี่จะเสียได้พอ
โอ้งวดก่อนก็ฝันคือกันบ่ลูก
ที่คนนอน งวดก่อนนั่นก็บอกคือกันนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าได้เขียนบอกว่าเลขออกตัวเก่า
โอ้
52เขาก็ว่าหนูเป็นหวัด
เออ
เขาว่าที่ว่าบ่เชื่อดอก
โอ้ งวดก่อนก็เห็น 52
เขาว่า จะออกมาที่เรื่องหันแม่บอก
เขา เออเออ
แม่ยังสิออกตัวเดียวเจ้ามันยังคือว่าเขาว่าจังซี่
เออ เออ
เวลามันออกตัวออก52นี่
โอ้
บอกว่า5552เลยล่ะ
เออ
ซื้อเอาว่าซั่น
เออ อัน งวดที่แล้วนี่เพิ่นมาเว้ามาบอกเลยบ่ลูก
เพิ่นมาบอกว่า52
อืม
ซื้อเอาเด้อ5552ตัวเดียว
เออเออ
เพิ่นบ่ได้บอกว่า เลขกลางเลขบนนะ
อ๋อ
บอกว่า5552ตัวเดียวเลยล่ะ
เออ บ่ได้ยินเสียงเว้าแฮงเลยลูกบ่ได้ยิน
บอกว่า552เด้อเด้ออีหลาว่าซั่นเพิ่นบ้อก
โอ อืม
เขาว่าเที่ยงยังพี่บ่าวซั่น
โอ้เขาว่าเชื่อหยังพี่บ้าบ่ติ
เขาว่า พอเที่ยงยังพี่บ่าวซั่น
โอ
เลข้แม่นยังสิออกเลขตัวเก่าว่าซั่น
โอ้ มันหลอกอีหลีบัดนี้
รู้เลยว่าลอง มันออกมาก็52แล้วก็
เออ
บ่ได้กลับซั่น
โอ้ บ่ได้ซื้อซ้ำบ่ลูก
ออกมา 52รู้อัน ว่าผู้ซื้อหนูซื้อ5 บาท
โอ้
บ่มีเงินเบิดมื้อนั้นมีเงินอยู่ก็
เออ
ไปซื้อเบียร์มาขวดนึงได้เงิน5 บาทไปซื้อ
เออ
ซื้อครับซื้อเงิน10 บาทล่ะซื้อ
โอ
วางซื้อวน
้ อืม
ตัวละ5 บาทซื้อครับ
ถือซ้ำ โอ้
ได้เท่านั้น
อืมบัดงวดนี้ได้ลูกเป็นจังได
ซุ่ม คนดีบ่ได้จักคนเลย
อืม
บานนี้หนูมานอนมื้อคืนนั่นมื้อคืนมาว่าสิเอาไปหนูเหยียบเต่า
เออ โอ้ขึ้นเหยียบเตาติลูก
มื้อคืนเหยียบเต่า จากขึ้นเหยียบเต่าค่ะ
เออ
หนูนอนอยู่ มื้อนั้นนอนยามมื้อ
อืม
ของคนก็ว่าจะผมเห็นมามันเล่นมาว่านอนยามมื้อตัว โอ้ ที่นั่งนี่นะว่าไม่ ซื้อเลขนี่เด้อลูก ซื้อของนี่ โอ้ยลูกซื้อบ่เป็นดอกเลขลูกอยากมันบอกอย่างเขาว่าลูกเป็นบ้าซื้อเลขคน
เออ อ๋อ
เวลาเป็นบ้ามาซื้อเลขซื้อเลยได้หาหนึ่งตัวเดียวนี่เลยเขียนเลย
เออ
เขียนให้51ตัวเดียว
51ตัวเดียว
แม่นแดงแดงจะคืนได้บอกแดงจะคืน
โอ้แดงนี่ครึ่งเลยบ่ลูก
แม่น
ว้าตัว
51ตัวเดียววันนี้ หนูเลยบอกไอ้ นางว่าเอามือเต่า นางคือเลยนั่งน้ำแย่เด้อ51ตัวเดียว
อืม
เพิ่นว่า บ่มีเงิน เนี่ยบ่ซื้อมันบอกแกบ่ซื้อ
<laughs>
มึงก็เสียที่ว่าลองมึงเนี่ยนะ
โอ้
มันแดงจะคืนคนแรกเลย
เว้ากับพี่นางว่าอันเสื้อพี่บ้านน้องเมืองในหน้าบ่ติ
จ้ะ
อ๋อ
มันแดงไอ้คืนก็แก่ มึงว่าสิเป็นบักตามคาเขาบอกเรื่องหมดก่อนเด้
เออ
แดงเธอได้ปวดตัวบนนี้เลย
นี่
อืม
51ตัวเดียวเขาเอาที่ตัวไม่ติดเขียน51ตัวเดียว
โอ้คือเฮาสอนเมื่อกี้เขียนไว้นี่บ่ลูก
อ๋อ
จะเขียนเลย51ตัวเดียวแดง
ป๊าดโธ่
ตรงเลย
เพิ่นก็บ่บอกว่าบนหรือล่างบ่ลูก
จนรู้ว่า บอกเลยบอกว่าจังไหนไปว่า แค่551
อืม
แค่1 551ตัวเดียว
โอ้หาหนึ่งตัวเดียวโคตรหมดเลย
แม่น
เออ
โอ้ยอันผู้เอาเงินให้บอกไปซื้อพวกนั้นแน่อันนี้แน่เลย
เออ
แล้วเงินบ่หลายเด้อบัดนี้น้องก็สิว่าไปซื้อแม่นตัวละร้อย ซื้อแม่นบนตัวนึงล่างตัวซื้อตัวเดียวบ่กลับนี่นะพ่อ
เออ โอ้ซื้อบ่กลับเลยบ่ลูก
บอกว่ากลับมันสิเบิดเงินหลายซื้อตัวละร้อยเลยกันได้ก็มันให้มาหามันถึงเงิน
โอ้อืม เพิ่นบอกหาหนึ่งก็ซื้อหาหนึ่งเลยแม่นบ่ลูก
นี่ งวดก่อนเพิ่นว่ามี เลขออกขาสองออกขาสองเลย
เออ อัน
งวดนี้กันขั้นว่าคือปลากัน คือเสียงแม่ ผู้ตายไป
โอ้คือเสียงแม่ผู้ตายมาบอก
จ้ะ
อืม
คือเสียงแม่ผู้ตายเวลาคือเรื่องนี้คือลองดูนี่เด้อ เลขออก5552ผม
เออ เออ
หนูก็เลยจำใส่ไว้ก็
อืม อืม
เมื่อพอเที่ยงวิยาไปถึงเดียวไม่กี่เดือนเดียวเงินติ๊บถือตัวละ2 บาทถือกัน
<laughs> ก็เลยไปซื้อเลขซ้ำ
ถือเลข บนกระหา ล่างกระหาก็ได้5 บาท
โอ้แบบซื้อบ่กลับคือกันบ่ลูก
บ่ได้กลับแค่บ่เงิน10 บาทนึง
อืม เออเออเออ
วันนี้หนูก็สิบ่ค่ะหนูก็สิซื้อ5551ตัวเดียว
โอ้ อืม เอาหาหนึ่งตัวเดียวเลยโอ้ยพ่อก็สิได้ซื้อนำอีหลาซั่นแหล้วบาดนี้
ซื้อเลข 51 ตัวเดียว หนูสิพอซื้อลองดูเลย
เออพ่อสิซื้ออยู่ลูก
ออกไปค่ะคนซื้อน้ำออกอีกหนูว่าคันแดงๆคือหนูเคยฝัน
โอ้ อืม
551ตัวเดียว
เออหาหนึ่งตัวเดียวเลยบ่ต้องกลับเลยบ่ลูก
แม่น แม่น
อืม อืมโอ้
551ตัวเดียว
เออ
บอกให้นั่งมันรู้มันหัวหนุ่มๆจังที่อยู่บ่ถึงว่าที่บางอยู่บ่ถือซื้อมันบ่หัว
<laughs> เออ จักสิซื้อบ่ซื้อว่าติกัน อันที่ว่าคนพิบากบอกเลขบ่ลูก
ว่าคนที่ว่าบอกเลขแต่ว่าที่ว่ามันจะไปเฮ็ดหลายเที่ยแล้วเด้มันออก
เออ โอ้เห็นว่าอีหลาคันฝันเห็นเป็นตัวเขามาบอกเป็นตัวสิออกทุกครั้งบ่ลูก
ออกเนี่ยบอกมันอันงวดกันคือกัน
อืม
โอ้ผู้ใดก็แก่
เออ
เอาเขาไปห้องน้ำ ที่เรื่องปากของของมันออกลูกเจ้าคนเดียวคนเด็กเลขสองสองตัวบนใน
โอ้
ไอ้สองสอง
โอ้งวดที่มันออก22บ่ลูก
หอมเนาะ22กับ52
โอ้ ออกทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนั้นน่ะ
มันออกทั้งบนทั้งล่างแต่นู้นก็ได้แต่22มันเห็น22ตัวเดียว
โอ้อืม
มันก็เลยได้
เออ อืมบาดนี้แหละเอออีหล่าแกล้งสิดังบัดนี้ เออบอกเลขคือนี่ว่าออกคลิปบ่รู้เด้อลูกเด้อ
โอ้ยกะการเด้อพุทโธธัมโมสังโฆเออออออกดีเด้อ
เออสาธุสาธุเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืม
เห็นซุ่มเขาเป็นอาจารย์เลย
เออโอ้ส้มอาจารย์นี่
ซุ่มที่ว่า
ให้ว่าพี่บ้าได้เงินหมดดิ
ซุ่มเขาว่าที่ว่าให้เขาเป็นอาจารย์
เออเออแม่นอีหลีอยู่ลูกมีแต่พี่บ้าได้เงินเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืม เออ เอาสำหรับเลขแนวทางของน้องแกงครับพี่ผม51ตัวเดียว แต่ว่าบ่ได้บอกว่าเป็นบนเป็นล่างนะครับเด้อซื้อไว้ถึงบนเป็นล่างบอกกลับซ้ำอีกต่างหากครับพี่ครับผม
เราบอกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก็เข้าไปในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ